แม่ว่าไปเลยเด้อแม่ว่าไปเลยเด้อเดี๋ยวหนูมาเด้อ
โอเค
อย่าหามไปใส่ ทำไมไม่ลำ ฮะ เหรอ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี หมอลำขวัญใจแฟนสวัสดี เอฟ ซี อ่าหัวหน้าแมนจักรพันธ์นะคะ วันนี้เรามาตามนัดนะคะตามนัดตามสัญญานะคะ เข้ามาแล้วคอมเมนต์นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอกดละหนึ่งแชร์เนี่ยเด้อค่ะ สวัสดีสิบเจ็ดท่านนะคะโอ้ยไผ่ผู้ใดเนี่ยเนาะขอ คนละหนึ่งคอมเมนต์หน่อยนะคะ เอาโทรศัพท์มาให้แม่ดูคอมเมนต์หน่อย ไม่ไรอ่ะไม่ไม่รู้ว่ามันขึ้นคอมเมนต์หรือเปล่านะเออมาแล้วสวัสดีนะคะสวัสดีพระเอกคิมหันกำลังใจนะครับสวัสดีค่ะแม่เมย์สวัสดีแม่คำปุนนะคะ ตอนนี้นะคะลูกๆกำลังซ้อมการแสดงนะคะ เพื่อที่จะทำการแสดงในวันพรุ่งนี้นะคะ เข้ามาแล้วนะคะคอมเมนต์ทักทายพูดคุยนะคะอ่านมาให้แม่ดูหน่อย แชร์แล้วจ้าขอบคุณค่ะ เป็นบ่ สวัสดีนะคะ อันนี้เป็นภาพนะคะบรรภาพบรรยากาศนะคะสดๆตอนนี้ที่บ้านพักหมอลำขวัญใจแฟนนะคะ หลังจากนี้ก็จะเป็นการ run step นะคะ run script run step นะคะเป็นการซ้อม สวัสดีแม่บุญมีนะคะสวัสดีนะคะ นะคะอันนี้เป็นบรรยากาศสวัสดีค่ะแม่เมย์สวัสดีแม่บุญมีค่ะสวัสดีแม่สุพรรณนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะอันนี้เป็นเวทีนะคะอ่าพระเอก อาร์ต อนันทวัฒน์นะคะเพิ่นเป็นคนพาทีมงานพาพระเอกอันพาน้องเจแดนเซอร์นะคะร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็อีกหลายๆลูกนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดียี่สิบท่านนะคะสวัสดีทั้งยี่สิบท่านนะคะ ยี่สิบสองท่านสวัสดีนะคะอันนี้น้องลงมาพักเหนื่อยนะคะ มาพักเหนื่อย นี่ค่ะผู้ออกแบบ ผู้ออกแบบวิธีนะคะ พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เรามีเรามีไลฟ์สดนะคะ
แหนมแหนมมา
เรามีไลฟ์สดกลุ่มเปิดนะคะเรามีไลฟ์สดกลุ่มเปิด อี พี พิเศษสายใยแห่งรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่ขอเทสเสียง
นะคะ สายใยแห่งรักนะคะ อันนี้ ลูกๆนะคะน้องๆ กำลัง รอ อันนั้นไปไหนวะโทรศัพท์ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอรอความพร้อมสักครู่นะคะที่ผ้าเขาไปเมืองเมเอะนะคะเมเอะกำลัง ร้องเพลงนะคะ เมเอะกำลัง ฝึก เพลงนะคะ สวัสดีค่ะแม่เมย์สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ อันนี้แม่เอะนะคะ ให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า สวัสดีทั้งสามสิบห้าท่านนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่สมพานค่ะสวัสดีนะคะขออนุญาต
สวัสดีค่ะแม่สมภาร
อ่าขอกำลังใจให้แม่เอ๊ะนะคะสั่งเมื่อวานตอนสองทุ่มนะคะให้แกเพลงนี้ อ่า อ่าเอ้ยเอาไหม
ทำไม ตั้งดนตรีเลย
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ เอาเต็มเสียงเลยเด้อ
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า
ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่
ยัง
เอ๋ย
ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย
นอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังก็ช้าไปแล้วเอาใหม่มันมันจะมันมันจะช้าไปนิดนึงนะ นะ นอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกันไปเลยฟังกล่อม ฟังเถิดจอมขวัญฟังแม่รำพันให้สวรรค์กลุ่มของเจ้า ถวยเทพ
ครองป่า
ของเขาอย่าซาอย่าเว้นวากแหม
ยัง
อ่อนเยาว์โปรดเฝ้าดูแล หลับ บอกว่าจะซาบอกว่าจะซา สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ทุกท่านทุกคนนะคะเสีย ดวงหทัยของแม่
แม่ ดูแล
ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยเพี้ยนอีกแล้ว เมือง
ลูกเอ๋ย
แม่ชะลูกลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพร ว่า
ลูกเอ๋ย
แม่
แม่เฉลย คำพร
บุญครั้งก่อนแม่ เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชาให้ฝากฟ้ามาปกป้อง ผมเหตุ
ภัยเพศทั้งพ้องเทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ
แม่เขาว่าแม่เอาอย่าเพิ่งว่าใส่ดนตรี เอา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 ทำนองให้มันได้ก่อนแล้วแล้วแล้วเราค่อยใส่ดนตรีมันถึงบ่เพี้ยน ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อม ฟังเธอจอมขวัญ ฟังแม่รำพัน ให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ถวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้าดูแล เดี๋ยวคือคือคืออ่าอ่าเนื้อมันหนาจังหวะหรืออะไรมันเนี่ยคือแม่เอสามารถขยี้ขยี้ให้มันบางขยี้ให้มันเศร้าได้เลย ฟังกล่อม ฟังเธอจอมขวัญ ฟังแม่รำพัน ให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า อะไรไม่เอว่าได้ละหนูก็หนูหนูน่ะก็ได้แค่แบบว่าเออมันจะไปไปแบบไหนอีอย่างจังสี่แหม เนี่ย อ่า หลับเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่จะเลยคำพร บุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอให้บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชา ให้ฝากฝากรวมครองเจ้า คุ้มเหตุภัยเพศทั้งพ้อง เทพเจ้าครอง ปกป้องดวงใจ ฝากไปเดี๋ยวเลยเอาเอาเอาเนื้อกับทำนองให้มันได้แล้วค่อยใส่ดนตรี โอเคเดี๋ยวมาตรวจงานใหม่นะคะไปดูเด็กๆก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีสามสิบสวัสดีนะคะ ตอนนี้ค่ะ เข้ามาขันแม่ แม่เอนะคะแล้วก็แม่เมย์แม่เอเสียงเพราะอ่าแม่เอเพิ่นได้โจทย์ นี้
เล็กจนใหญ่
สวัสดีนะคะ
นี่ แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะข้า น้ำนม ควร คิด ที่ไทย ข้าน้ำนมแม่ดี จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า คิดถึงข้าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ข้าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย
สัญญาณสะดุดเหรอคะแม่ สวัสดีสี่สิบท่านนะครับเป็นยังไงสัญญาณปกติไหมคะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห
กล่อมลูกน้อยนอนเป ไม่ห่างหันเห ไป
ไปจนไกล
จนไกล สะดุดแล้วครับ
แต่ เล็กจนโต แม่พายปองย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะ
มิใช่ได้นะเพราะคราน้ำนม
เพราะค่า น้ำนม คว
ควรคิดพินิจให้ดี
รคิดพินิจให้ ดี ค่า
ค่าน้ำนมแม่นี้
น้ำนมแม่นี้จะมีอะไรหมดสม
จะมีสะดุดอ้อเดี๋ยวนะคะ
โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงข้าในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนม
ตอนนี้เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหา
ให้ลูกดื่มกิ
หาสัญญาณก่อนหาสัญญาณก่อนนะคะ
น ข้าน้ำนมครวนชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้น
ตอนนี้สัญญาณปกติไหมคะ สัญญาณกลับมาปกติหรือยังเนาะ
พระคุณแม่ เอ่ ย
สัญญาณกลับมาปกติหรือยังคะแม่คะ
อ่ะเอาสรุปเอาเวอร์ชันนี้นะครับ เวอร์ชันนี้นะ เวอร์ชันแสดงสดต่อไปจะเป็นอิ่มอุ่นนะอิ่มอุ่น
แป๊บหนึ่งนะคะพี่เก่ง
จ้าจ้า
เอ่อ มันมันควรจะ เศร้า กว่านี้
ลองลองเศร้ากว่านี้ใช่ไหม
ค่าน้ำนม อ่าเนื้อเสียงอ่ะ
เออเออ
อ่ามันมันมันควรที่ที่ที่จะ เศร้าแล้วฟังแล้วมันมัน ให้มันน้ำตาคลอได้อ่ะทำยังไงอ่ะ พี่ไป ให้มัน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 ผ่อน หนักผ่อนเบาให้มัน ให้มันซึ้งกว่านี้
อ๋อโอเค
อ่าเอาฝากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวถาม
ก็
ปกติแล้วนะคะปกติแล้วเนาะ
โอ๊ย ขอโทษอ่ะก็ก็คือเดี๋ยวอันนี้คือลองซ้อมเฉยๆแล้วเราจะได้ร้องอีกอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวพี่จะเอาอีกนิดหน่อย
ไม่เมย์คะ อ่าหนูว่าเวอร์ชันแรกอะตอนแรกที่ซ้อมอะโอเคกว่า
แม่ไม่ได้ฟังด้วยเวอร์ชันแรก แต่เพียงแต่ว่าที่แม่อันนี้คือแม่ว่ามันแม่อยากให้มันบีบ คนที่ถือไมค์น่ะบีบ บีบ มันเร่งไปใช่ไหม อ่าน้องอยากได้เวอร์ชันแรก
ทุกคนเลยใช่ไหม คิดว่าเหรอคิดว่าโอเคก็เหรอ เดี๋ยวพี่เปิดใหม่ก่อน
ไม่
อันนี้มันเร็วเหรอลูก อ๋อมันเร็วไป น้ำนม
แม่อยากบอกว่า
อ๋ออยากได้เวอร์ชันแรก
แม่แม่อยากบอกว่าแม่ค่าน้ำนมแม่ไปประกวดมาแล้วได้ที่สามเพลงนี้
อ๋ออยากได้อันนี้เหรอ อันนี้อันแรก
สวัสดีค่ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่ อ ยังนอนเป
เอาไหนสรุป
แม่ เราเฝ้าละเอียด
คีย์บอร์ดอย่างเดียวเหรอ
จริงครับน่าจะเศร้าได้กว่านี้อีกครับแอดมินค่ะเนี่ยแหละค่ะกำลังกำลังบิวกำลังบีบนะคะกำลังบีบนะคะ
อ๋ออย่างที่มันเป็นตึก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 เฉยๆนี่เหรอ เอาฟังฟังแต่ sound ดูก่อน
สวัสดีห้าสิบหกท่านนะคะ
คือคือ sound เนี่ยเสียงดนตรีมันเบาไงที่พี่เปลี่ยนแล้วแต่นะ เนี่ย แต่ว่าอันล่าสุดคือมันเร็วใช่ไหม
ถือลำแกล้งๆกับท่านดอกมะลิ
เอาไหน
เออเดี๋ยว
จะหรือจะเอานี้ตึกตึกธรรมดา
ไม่ตอบโจทย์ว่ะ
ก็นี่พวงมาลัย
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
เออ
แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป
กำลังขั้นสมค่ะ ขั้นสมเอะกันแล้วนะคะก็ออกมาหนีต่อ
เอานี้เนาะเอานี้เนาะโอเคจะได้ล็อก sound นี้ อ่าสรุปเป็นอันนี้เด้อไม่เอาไม่ต้องสดทุกอย่าง
ขอขออนุญาตขออีกรอบหนึ่งหน่อยนะคะ
ได้ได้ค่ะ
ค่ะ
เอาเป็น sound เมื่อกี้นะ
ทีนี้ถ้าทุกคนเปล่งเสียงออกมาพร้อมกันทั้งหมดน่ะ มันจะเต็มแล้วแล้วมันจะ balance มันจะ balance อ่ะ ให้ทุกคนคอตามทุกคนเปล่งเสียงออกตามทุกคนอ่ะแล้วมัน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 จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแม่กับแม่กับบอกว่าถืออ่ะว่าเป็นนักร้อง เอาพลังเสียงใช่มันจะเป็นเหมือนเหมือนอ่าเราร้องหมู่อ่ะ เออประสานเสียง มันจะมีช่องโอ้ยโอ้ยโอ้ยนะประสานเสียง สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งห้าสิบหกท่านนะคะ บ๊อบบ้างเลยบ๊อบบ้างอะไรแต่บ๊อบบ้างเออบ๊อบบ้างเลย เพจไหนมีเพจคณะ เออคันเอไลเพเราบ่ฟัง บ่มีอหย่างแบบอันนี้เลยแหม่ เออ อืม
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้า ละเห
กล่อมลูกน้อยนอนเป ไม่ห่างอันนี้ ไป
ไปจนไกล
จนไกล
แต่ เล็กจนโตแม่ แม่พายทองย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่
นี่ละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม
แหละ ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้
ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม
โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อรังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม แม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลู กดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฝัน แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนท่าเพียงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ่ย
เกวลีไป อีกนะ เอาให้แม่น เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขอขออนุญาตเปลี่ยนเครื่องไลน์นะคะขออนุญาตเปลี่ยนเครื่องไลน์สักครู่นะคะแม่คะทุกท่านทุกคนคะขอขอขออนุญาตอ่าเปลี่ยนเครื่องสักครู่นะคะเปลี่ยนเครื่องไลน์สักครู่เนอะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ